สวัสดีครับพี่โชว์ก็มาพบกับ ChangNoi กับแม่นะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้
เกมนี้แม่เล่นไม่ชนะอะครั้งนี้ให้ช้างเล่นบ้าง ตั้งเลย เอาตามใจชอบอยากตั้งตรงไหนตั้งไป
ตั้งอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ กันรูไว้ รูนอกด้วย
รูนอกเนี่ย
เอา 5 บาทก่อน
5 บาท
เอา นั่นแหละกันไว้ แล้วก็มากันข้างนอกด้วย ตรงนี้ให้มันเดินอ้อมไกลๆ ให้มันเดินอ้อมมาฝั่งนี้
ตรงนี้แป๊บนึง10 ก่อน
3 อัน ถูกแล้ว เอา5 บาทพอ แค่กันไว้ นั่นแหละ
ไปมาถึงมันจะมาตรงนี้ รู้เลยมันต้องมา
คนปวดหัวหมด
<laughs> นั่นไง
จะไปขยับอย่างนั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมงงหมดช้างทำอะไร
แม่มันมาแล้ว
อ่ะให้ท่านผู้ชมดูหน้าเอเลี่ยนก่อน ฟิว
<laughs> สยองขวัญมากๆเวลามันมามันกระโดดช็อตใช่ไหม
ฟิว ใช่ ตายละ
เอ
โดนไฟช็อต
อ
รออัพ ใจเย็นลูก
อัปเกรด
อย่าขยับเยอะ คนดูตาลาย
ให้ท่านผู้ชมดูลูกกระจัวมาค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม
ในถ่ายหน้ารูปกระจัวดิหน้าตาเป็นไง
ก็เป็นแมงสาบ <laughs> แมงสาบปกติ
แมงสาบนี่เองใครชอบบ้าง มีคนชอบแมงสาบไหม
อี แม่มันเดินมาแล้ว
เอาให้มันอ้อมไปก่อน ให้มันอ้อมไป อ่ะ
แม่
เร็ว
อะไรเนี่ย
รอดีรอ
ก็รอตังอยู่เนี่ยมันไม่ยิงแม้แต่นิดเดียวเลย
ไวหน่อยดิเปิดไวหน่อย 2x 4x เลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไม่อยู่
อ่ะเอา2อีก แม่มันมา2ตัวแล้วมันจะไหวไหม
มันมาพร้อมกันเลยทีนี้มันจะเอาอยู่เปล่า มันต้องหลุดแน่เลยปืนอะ
ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกันก็คือ
เอาเลย
ชึบ นี่ก็มาดิค่ะก็มาดิ บางปืนดักเลยนะ
ตั้งปืนตรงนี้อีกอัน เอามันหลุดแล้วไม่หลุด เอาแล้ว อัพเป็น75เลย ไม่ต้อง
75 นี่ตั้งปืนเสริม
ต้องไปตั้งฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวเครื่องบินมาฝั่งนู้น เนี่ย
ตั้
มุมเนี้ย มุมเนี้ย
งปืนอะไรอ่ะ
ตั้งปืนเขียวอะ แล้วอัพไปเรื่อยๆ เพราะเครื่องบินจะมาฝั่งเนี้ย ปืนใหญ่ ด่านที่19อะ
แม่เนี่ยเหรอ
อันนี้มันมีปืนเขียวยิงอันนี้แล้ว แต่ฝั่งนู้นน่ะ รีบมา มารออัพฝั่งนี้
ก็รอตังอยู่เนี่ย 75
ก็เปิดเป็น 4x สิ 2x ก็ได้
4x เลยเหรอ
ให้มันวิ่งเร็วๆ
แม่ ดูมันวิ่งดิ <laughs> วิ่งดูมันวิ่งดูท่าวิ่งมัน อ่ะ 4x ไม่รอด ปัญหา
อย่าไปอัพตรงนั้น เดี๋ยวไม่มีตังค์อัพอันนี้ เดี๋ยวมาแล้ว เครื่องบินมาแล้ว รอแถวนี้ เอาปืนไฟ
แม่มันจะได้เหรอ
นั่นไงปืนขาวเอาไปช่วย เอาปืนขาวฉีดให้มันช้าๆ ปืนนี้มันไม่ค่อยอยู่หรอก
โอเค
แม่ไม่เคยใช้ปืนใน10 บาทนี่เลย มันไม่ได้เรื่อง
ได้เรื่องอยู่ ไม่เอา
ดูโดยรอบสิเครื่องบินมันมาสี่ทิศนะเกมเนี้ยมันไม่ได้เข้ามาเห็นไหมเครื่องบินบินมาแล้วข้างบน
แม่มันตายอ่ะ เนี่ยมันตาย
แต่ปืนมันจะเอาไม่อยู่เดี๋ยวมันจะมา
ถ้าเอาไม่อยู่
เออเดี๋ยวฝั่งซ้ายสุดน่ะมันจะเป็นตัวใหญ่มาแล้วนี่มัน12แล้วเวฟ12มันจะมาประมาณเวฟ10
แป๊บหนึ่ง
19
ไม่ แอบตั้งไว้ด้วย <laughs> ยังไงก็ไม่มีทางรอดเพราะว่าทางแอบตั้งไว้ตรงนี้ นี่ยิงไปเลยยิงไปดิไม่ยิงเหรอ เออ
ดูกว่ามันจะตายสักตัว มันโดนไปตุ้มสามตุ้มมันยังไม่ตายเลยตุ้ม
<laughs> แล้วก็นาน
อ้าวแล้วข้างนอกไม่ช่วยยิงโดนจับแกะไปหนึ่งตัวเสร็จเลย ทำไมข้างนอกมันไม่ช่วยยิงช้างต้องไปอัพข้างนอกให้ปืนมันกว้างกว่านี้ปืนมันเนี่ยเออมันคุมพื้นที่ไม่ถึงเห็นป่ะมันเลยไม่ยิงต่อเมื่อกี้
ไหน เนี่ยเหรอ แม่ดู มันมาแล้วฉันก็ตั้งปืนหนีไปด้วย
ใช่ ไปอัพฝั่งนู้นนะตรงนี้อย่าเพิ่งอัพแล้วเนี่ยเนี่ยอัพตรงนี้ก่อนรอเลยเนี่ยไป
แบบนึง ก็รอมันอยู่เนี่ยมันไม่ตายสักทีเนี่ยมันบินมานานแล้วเนี่ย
งั้นมาอัพฝั่งนี้ก่อนเอามาช่วยฝั่งนี้เอออัพ50ก่อน มาช่วยฝั่งนี้เรา
มองไม่เห็น
ก็ช้างขยายเยอะไปช้างย่อหน่อยสิ
อ๋อ
มันจะได้คุมได้หมดเดี๋ยวมันมาฝั่งไหนจะได้มองได้
88แม่ฉันจะได้เป็นพันละ อ่ะมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เนี่ยเครื่องบินใหญ่มาแล้วใช่ ทันไหมเนี่ยอีกแค่2 บาทจะได้อัพปืนเร็วๆรีบอัพปืนเร็วๆเร็วๆอัพก่อนเลยเร็วๆจะเป็นเล่นให้มันเร็วเนี่ย
ไม่น่าจะทันแม่ ดูสิแป๊บนึง นี่
ตุ้มตุ้ม
โอ้โหไม่น่ารอดแม่
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
นี่ตั้งปืนเสริม
ตุ้ม ตุ้ม
ต้องตั้งปืนเสริมแม่ถ้าไม่ตั้งคือไม่รอดแน่นอน
ตุ้มปืนเสริมมันก็ยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อีกแล้วเหรอ
นี่ไงตัวใหญ่ที่แม่บอก
ไม่มาตรฐานเลยแม่
ใช่
ไอ้ปืน
ตัวอ้าว
ดูมัน
ไอตัวใหญ่เนี่ยมาแล้ว
มาด้านนี้ใช่ไหม
ใช่อะเอาปืนไฟช็อตดิช้าๆมันวิ่งช้าๆแล้วก็ปืนน้ำ
ไม่ช็อตมันไป
ไม่ใช่ปืนนี่มัน
ปืนน้ำ
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเอาออกเดี๋ยวตั้งแล้วตั้งเลยถ้าเอาออกก็เสียเงินฟรี
แม่ดู
มันจะหักเงินออก ไม่ตายอะ
อ่ะแม่ดูไอ้ตัวเล็ก
โอ๊ยเวียนหัวช้างขยับไปขยับมา
เราต้องดูให้ทั่วมุม8 ตัวฮะ ชึบแป๊บนึงเอาออก ต้องช่วยปืน ปืนเสริม ทำงานดีมากลูกแม่ดูมันตาย เอื้อ เอื้อไปทีแล้วก็
ช้างอย่าขยับไปขยับมาสิมันเวียนหัว
ไป
อืม
เอ้า
อ่ะอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ฉันไปกดเข้าไลน์แล้วมั้ง แม่ดู มันเดิน จุกกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก นั่นน่ะ แม่ทั้งได้เป็นพันแล้ว
อืม
ขึ้นมาละแม่ดูเอเลี่ยน แม่ดูเอเลี่ยนมัน ดูมันเดิน เงียว เราจะมาตั้งดัก ไว้สองปืน แม่ดูนะเอือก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  ติดไฟ อีกแล้ว คนอะไรส่งไลน์มาเยอะนักหนา
ไม่เดี๋ยวไปลบไม่ได้มันแจ้งเตือนไง
เดี๋ยวตรงนี้ยังไงก็ต้องเงินปืนพันยิงครับแม่ เรียบร้อย แม่มันคือตัวอะไรอะ แม่ดูหัวแม่งมันดิ
อืม
ไม่มีผม เฮ้ยปืนนี้มันยิงได้ เจ๋งรัศมี เป็นคุณดัก เอามา เพิ่มคุณดักก็ ของ นี่มาอัปเกรด อัปเกรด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 อ่ะ ปืนเดินช้า
เอาเร็วหน่อย 2x พออืม ไม่ต้องปรับ
ปืนเดินช้าก่อน
ความเร็วแล้วนะอืม
นี่ ได้ปืนเดินช้าช่วยสโลว์ด้วย ก็ว่าทำไมมันไม่รอด แม่ไม่น่ารอด
ไปอัพปืนเขียวเยอะๆไอ้เป็นปืนแดง อัพอันเนี้ยไม่ทันแล้วเครื่องบินมาแล้ว
มันตายแน่นอนแม่ ชิบ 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 เอือก ตัวนี้เลือดเยอะ มาพอดี
โดนหนึ่งตัวมันตายไม่ทันฟืบเหลือ7แล้วครับ มันฉกไปทีละตัว ส่วนใหญ่จะแพ้เครื่องบินแม่
นี่เขาไม่ยอมแม่ ตั้งปืนดักไว้อีกนะ
อืม
อีกชั้นหนึ่ง แม่ดูมันเดินมา
อืม
มันเดินมา และไอ้ตัวนี้ ดู มันติดไฟ รู้ ละ ว่าทำยังไง
ลูกค้าป้าอะไรลูกค้าว่าอะไรอ่ะช้างมันเด้งออกมา เอาไป
โอ้ยทุกคน เปลี่ยนด่าน โอเคจะกินด่าน ยากเย็น ยิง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  เอามา นี่นะดู แกะ ไม่รอด แต่ที่รู้ๆก็คือด่านนี้ easy easy นะ เราตั้ง กำลังจะบอกเลยว่าตั้งปืนเขียว ตั้งปืนเขียวทั้ง3ด้านนะ ทั้ง3ด้านเลย ตกกาวกับปืน ช็อตไฟฟ้าไม่ได้ อ่ะได้ตังค์มา70เป็น75เอง ตัวเองตัวเองเองเอง นี่ ลุย เริ่มบุก แป๊บนึง ออก ด้านบนนะนี่ ชอบกับเธอคู่กันนี่ แบบนี้ easy นับปืนเขียว2นี่ปืนนี้ ปืนนี้ข้างละ น้ำมันเหลือนะ เหลือยัง 1,000 บาท ก็ไปอัปเกรดปืนเรียก ตังหมด ตังหมดเลย โอเค นี่ถ้ามันมา มันกระโดดมาต่อ กระจอกค่ะ ชิบชิบมาช่วยกัน ไป มันมาแล้วเอเลี่ยนนะทุกคน ดูดิเห็นไหม อุ้ย มาตาย คนเดียว มาตาย เฮ้ย ได้เจ็บ ถ้าเราต้องปืนช็อตไฟฟ้า เยี่ยมยอด นี่นะ หอมทอง ทิ้ง ว่าเรามี4ปืน นี่อันเล็กตัง75แต่ว่ามันไม่ได้ ปืนให้ตัวนี้ไปก่อน ทั้งตรงนี้เราจะตั้งเป็นการไฟฟ้า นี่ด้วย รีบตั้งเชฟ เชฟ ข้างใน หุ่นยนต์ลบสังหารมา เชฟเชฟ เชฟ โอเค โอเคตาย อยากได้ตังปืนไฟฟ้า ว่า5 500นี่ เสร็จ ไม่ใช่ ก็เดินเข้ามา ชิปชิปชิป นี่ ปืนอากาศยาน ปืนอากาศยาน อัพ ปืนอากาศยาน ทิ้ง ก็ปืนอากาศยาน100คูณ4จัดไปเลยครับผู้ชม ขอเรียกมา2ตัว ดีจัดจัด วิตังเยอะ ไปอัปเกรดก่อนแล้วค่อยตั้ง นักปืนกระแสตั้งไม่พอ ตั้งปืน ตาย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 โอเค เอือก เกือบตาย โอ้เดี๋ยว ทำได้ปืนไฟ โอเค อ๋อแข็ง ใช่เปล่า ปืนเยอะๆอ๋อ ชิป ชิป หมดเรียกมา เรียกมาฮะ วิเกียร์2นี่ ไง บอกแล้วมันมาเยอะ ตั้งปืนตั้งปืนไปตั้ง ไปตั้งปืนไป ไปตั้งปืนเข้าไปตั้งปืน ปืนเข้าไปตั้งปืน อัพ อัพ อัพให้หมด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 อัพหมด อัพอีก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  โอเค โอ้ มันจะรอดอยู่ อัพเข้าไปอัพเข้าไปอัพเข้าไปเข้าไป เฮ้ย ตั้งปืนสโลว์ อ๋อเรามีไปแล้วปืนสโลว์ เยอะ ตอนนี้ถึงเวลาตามวุนชายัน นี่ ซื้อปืน เข้ามา อุ๊ยได้แล้ว ไม่ตีจัดให้ ไม่ โอเค ตามหมดแล้ว เรียกมาทั้งหมดถึก ว่าเราถึก นี่ ดู อยากให้ติดไฟ ชนะแล้ว คืออะไรอ่ะ ดูจะกดได้ไหม ดูมันขึ้น เออ เอาเปิดที่หล่น เอาเล่นอะไร ด่านนี้ใช่ไหม ที่ทำ ที่สุดก็คือด่านนี้ ไม่ จัดแม่เขาให้ จัด อะไรเนี่ย โอ้โห ไปตาย ชิป โอเค ได้ปะเนี่ย เอ้ยได้อยู่สองปืน ช่วยอะไรเนี่ย ปิด เมื่อกี้ป้าส่งอะไรมา เดี๋ยว รู้แล้วชอบ ปืนไฟ ไม่ก็ อันนี้ไม่น่าจะใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ดูนี่ อันดาว โอเคเสร็จ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรก็เหมือนเดิม โอ้ นี่ นี่ใช่ปะ เออ เอาไปเขียน โอ้โห ได้ เลยเว้ย ต้องรีบเลย ทุกคน ยัง โอ้โห นี้ด่านนี้ แต่ไม่ชอบ รู้ละ กดไป นี่ ตื่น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  ตื่นบ้าครับ ป้า มา นี่หน่อย มาเร็วจะได้พูดอะไร
จะให้ไปทำอะไร
อ่ะ